ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเมนู หมักเนื้อวัวแล้วนำไปทอดนะครับ สภาพอากาศวันนี้มันไม่แดดนะครับเลยยังยังไม่ได้เอาไปตาก ที่จริงว่าจะทำเนื้อแดดเดียวนะครับ โอเคครับซื้อเนื้อมาเมื่อเช้านี้ สองร้อยหกสิบบาทนะครับหนึ่งกิโลกรัม นะครับ เชฟของเราก็ได้หั่นนะครับ หั่นเนื้อนะครับเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นเล็กๆยาวๆนะครับ จะไม่หั่นหนานะครับหั่นบางๆนะครับ ก็หั่นใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเนื้อนะครับที่เราหั่นไว้นะครับไป ไปหมักนะครับนะครับ แต่ตอนนี้ยังหั่นไม่เสร็จครับ นะครับ ดูครับดูครับดูเชฟเราครับโอ้โหวัดด้วยครับ ดูครับโอ้โห จับเนื้อขึ้นมาแล้วแบ่งเป็นสี่ส่วนครับหั่นไปแล้ว หั่นไปหนึ่งชิ้นครับโอ้โห ดูดูดูครับ พิถีพิถันมากครับเชฟคนนี้ นี่ครับ จับมาครับ เมื่อกี้ไม่นับนะครับนี่ชิ้นที่หนึ่งครับหั่นไปแล้ว นะครับ นะครับ นี่ครับดูครับเล็งครับวัดครับ คือต้องหั่นให้เท่ากันนะครับ เขาวัดไว้แล้วครับ นี่ครับดูครับหยิบขึ้นมาดูนะครับ ชิ้นที่หนึ่งผ่านไปครับนี่ชิ้นที่สองครับ นะครับชิ้นที่สองครับ โอ้นี่ชิ้นที่สามครับดูนะครับว่าเขาจะหั่นสี่ชิ้นหรือไม่ ชิ้นที่สามนี่ครับ นี่คือชิ้นที่สี่นะครับที่เขาหั่นนะครับ รวมกับส่วนที่เขาจับมันเป็นชิ้นมันเป็นห้าชิ้นนะครับ ครับผม ดูครับพิถีพิถันมากครับ อืม เนื้อถือว่าเนื้อดีนะครับนี่ซื้อมา ซอยจุก็น่าจะได้อยู่ครับดูละ ทำอ่อมทำอะไรก็ทำได้ครับดู เนื้อเนื้อสวยอยู่ครับ นี่ครับ นะครับ หั่นเสร็จแล้วก็นำมาหมักนะครับ ส่วนผสมของการหมักของเราก็จะมีหนึ่งนะครับกระเทียม ใส่กระเทียมลงไปแล้วครับเกลือก็ใส่ลงไปแล้ว นี่ครับ หลักๆเลยครับนี่ครับกระเทียมใส่ลงไปใส่ลงไปอีก อืม ดูเลยครับ ขนาดยังไม่ทอดยังน่ากินเลยครับ ดูครับดู ผงชูรสครับ ผงชูรสนี่ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าใส่น้อยไม่อร่อยนะครับ ใส่ผงชูรสแล้วใส่เกลือแล้วกระเทียมแล้วนะครับ นี่พริกไทยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อของเรานะครับ ให้มันหอมนะครับ เวลาทอดออกมาจะได้อร่อยนะครับ ใส่พริกไทยลงไปแล้ว ดูครับว่าจะใส่อะไรต่อ อืม ดูครับดู อือหือนี่ครับ ถูกสุขอนามัยนะครับ ใส่ถุงมือ ก่อน ก่อนหมักนะครับ นี่ครับ จะไม่ใช้มือโดยตรงนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามือเรา มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ น่ากินครับแบบนี้ นี่ครับ ใส่เกลือลงไปอีกนะครับ ใส่เกลือเนี่ยมันจะเพิ่ม เอ่อ ความกลมกล่อมนะครับ ให้กับ กับข้าวนะครับ ถึงจะใส่ผงชูรสเยอะแค่ไหน ถ้าไม่ใส่เกลือก็ไม่อร่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่เกลือลงไปอีกครับ อืม ขยำครับ ขยำ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบนาทีนะครับ ก็ทอดได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ขนาดยังไม่ได้ทอดยังน่ากินเลยครับ นี่ขนาดผมดูเฉยผมยัง น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย นี่ ใส่รสดีครับ หวังว่าคงไม่เค็มนะ <laughs> ใส่เกลือเยอะขนาดนั้น นี่ครับ นี่ครับ น่าจะไม่เค็มหรอกครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ หมักเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการทอดนะครับ น้ำมันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน แต่ผมก็ใส่แค่นี้แหละครับ นี่ครับ นี่ ทอดไปเรื่อยๆครับ เนื้อ เนื้อสดนำมาหมักนำมาทอดเนี่ยมันจะแห้ง เออ มันจะ ไอ้ มันจะสุกช้ากว่าเนื้อแดดเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก ถ้าไฟแรงมากมันก็จะไหม้นะครับ นี่ครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ นี่เวลาเราหมักเราใส่กระเทียมเยอะๆนี่เวลาทอดมากระเทียมมันก็จะมันสุกมันจะสุกไปด้วยครับ มันจะ มันจะกรอบไปด้วย แต่ถ้าเราใช้ไฟแรงมากเกินไปกระเทียมมันก็จะไหม้ นะครับ ไหม้กระเทียมจะไหม้ก่อนเนื้อสุกนะครับ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนี่ครับ นี่ผมกำลังจะบอกว่าให้สีเนื้อ มัน มันได้เหมือนกับ ให้เหมือนกับสีกระเทียมนะครับ มันจะอร่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือใกล้จะสุกแล้วครับ ใช้เวลาทอดก็ประมาณ ไม่เกินยี่สิบนาทีครับ นี่ครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ